หนูจ๊ะซื้อของเล่นหน่อยไหมจ๊ะ
ไม่อะจ๊ะป้าฉันรีบไปทำงาน เฮ้ย เฮ้ย
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
นะคะซื้อหน่อยนะคะ
โอ๊ยป้าไม่เอาหลบไปป้า ป้าจะมาขวางทำไมเนี่ยบอกแล้วไงว่าไม่เอาหลบไป
นะจ๊ะช่วยป้าซื้อหน่อยนะ
โอ๊ยก็บอกว่าไม่เอาป้าฉันจะไปทำงานมาขวางทำไม
นะ
เฮ้ยรถฉันเฮ้ยรถฉันขโมยเฮ้ยรถฉันเอารถฉันคืนมาไอ้บ้า
นะ
เฮ้ยหยุดนะไอ้หัวขโมยนั่นมันรถฉันเฮ้ยบอกให้หยุดหยุด
อ่ะขอบใจนะ
ครับป้า
เฮ้ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยรถฉัน ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ ยายเด็กหัวขโมยแกทำอะไรกับรถฉันเนี่ยฮะ
แอน นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ยายเด็กบ้าเนี่ยสิมันขโมยรถฉันมาแถมยังทำรถฉันระเบิดอีกอะ
นางเด็กบ้า นี่แกรู้ไหมว่าแกทำอะไรลงไป
แล้วจะทำยังไงทีเนี้ยเอกสารสำคัญอะถูกเผาหมดแล้วเนี่ย
ยังค่ะ กระเป๋าของคุณอยู่นี่ค่ะ ฉันหยิบออกมาทันก่อนที่รถคุณจะระเบิด
คิดว่าทำแบบนี้ แล้วฉันจะปล่อยตัวเธอไปเหรอยายเด็กขี้ขโมยเอาตัวอีเด็กผู้หญิงคนนี้ไปส่งตำรวจ
มานี่
มิ้น
หนูไม่เป็นไรจ้ะแม่ อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยชีวิตผู้หญิงคนนั้น
มิน ทำไมลูกไม่หนีไป ปล่อยให้ตัวเองโดนจับทำไม
หนูจำเป็นต้องให้ของบางอย่างกับผู้หญิงคนนั้น แต่สามีเขาดันมาเจอหนูก่อน หนูก็เลยไม่ได้พูดอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
ของสิ่งนั้นคงสำคัญมากสิลูก หนูถึงได้ปล่อยให้ตัวเองโดนจับเนี่ย
สำคัญสิแม่ หนูจะได้ออกจากคุกไหม ก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ
เดี๋ยวผมขอไปทำงานข้างล่างก่อนนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โชคดีนะ เอกสารสำคัญของเราไม่ถูกเผาไปด้วย ไม่งั้นน่ะ ต้องแย่แน่ๆเลย นี่มันกล้องติดหน้ารถเรานี่ ยายเด็กคนนั้นแอบถอดออกมาด้วยเหรอ
เรียบร้อย ผมติดขนมตุมตามไว้ใต้ท้องรถละ งานเนี่ย ไม่ถึง30 นาที ตุ้ม
คุณแมนแน่ใจนะคะ ว่าเราจะไม่โดนคุณแอนเนี่ยจับได้ว่าเราวางแผนกำจัดคุณแอนนะคะ
โถ ก่อนแอนมันจะจับเราได้เนี่ยมันก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงไปแล้ว ไม่สิ มันจะไปนอนคุยกับรากมะม่วงทำไมในเมื่อตอนเนี้ย มันกำลังจะกลายเป็นไก่ย่าง <laughs>
แล้วถ้าคุณแอนโดนกำจัด คุณแม่จะให้ฉันขึ้นไปเป็นเมียแทนคุณแอนใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่จ้ะ ในเมื่อเราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้ว แล้วก็อีกอย่าง ที่ผมทำแบบนี้ ก็เพื่อเราสองคน จะได้อยู่ด้วยกันไง บิวฟังผมนะ ผมแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับแอนแล้ว <laughs> ถ้าแอนเป็นอะไรไปนะ สมบัติทุกอย่าง มันก็จะตกเป็นของผมคนเดียว คราวนี้แหละ เราสองคนก็จะได้เสวยสุขกันสักที
ชั่วจริงๆเลยไอ้หมอนั่นน่ะมันวางแผนกำจัดเมียแล้วก็ฮุบสมบัติเพื่อไปอยู่กับเมียน้อย
เราต้องช่วยผู้หญิงคนที่ชื่อแอนนะแม่
ที่แท้ ก็เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย เด็กนั่นต้องการช่วยชีวิตเรา
โธ่เว้ย เจ็บใจจริงๆแผนพังหมดเลย
คุณแมนคะ คุณแอนไม่โดนกำจัดแบบนี้ เราทำไงกันดีคะ
ไม่หรอก หลักฐานที่จะมาตัวพวกเรา มันก็โดนเผาไปหมดแล้ว ผมว่าช่วงเนี้ย เราสองคนต้องทำตัวปกติไปก่อน รอให้เรื่องซาเมื่อไหร่เนี่ย เราค่อยหาทางกำจัดนางแอนกัน
ไอ้พวกชั่ว เลี้ยงไม่เชื่อง
โห แอน นี่คุณทำอาหารเช้าเองเลยเหรอ
ฉันก็แค่อยากทำอะไรปลอบขวัญตัวเองอะเสียรถคันโปรดไปตั้งหนึ่งคันแน่ บิว เดี๋ยววันนี้เธอร่วมโต๊ะอาหารกับเราสิ วันเนี้ยฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำบะหมี่หมูแดงสูตรเด็ดของฉันเลยนะ
จะดีเหรอคะคุณแอน
ดีจ้ะ นั่งเลย
ค่ะ
นั่งสิคะ ทานกันดีกว่าจ้ะ
เดี๋ยวแอน ทำไมผมรู้สึกง่วงแปลก
เออ ฉันก็ว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกันนะคะ
สงสัยจะเป็นเพราะบะหมี่สูตรลับของฉันมั้ง
ๆฮะ แอน นี่คุณหมายความว่า
คุณมาปล่อยตัวลูกสาวฉันแล้วใช่ไหม
คุณสองคนแม่ลูกตั้งใจช่วยชีวิตฉัน คนดีๆอย่างพวกคุณ ไม่สมควรอยู่ในที่แบบนี้หรอกค่ะ
นี่คุณเห็นกล้องที่ฉันแอบเอาใส่ไว้ในกระเป๋าของคุณแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ได้เวลาเป็นอิสระแล้วค่ะ
เฮ้ย ฉันมันอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย ปล่อยฉันออกมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
คุณแมนทำไงดีคะ อุ๊ย
ก็ทำใจยังไงล่ะ พวกแกสองคนอยากอยู่ด้วยกันนักไม่ใช่เหรอ ก็อยู่ด้วยกันแล้วไง แต่อยู่ในคุกนะ
นี่แอน คุณหมายความว่าไง
ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว ที่แกวางแผนพยายามฆ่าฉัน เพื่อหวังเอาสมบัติฉันไปใช้กับอีนางเมียน้อยนี่ แล้วเด็กผู้หญิงคนเมื่อวานเนี่ย เขาแอบเอากล้องหน้ารถมาให้ฉัน ทำให้ฉันได้รู้ความจริงว่าทำไม รถมันถึงได้ระเบิด
คุณแมนทำไงดีคะฉันไม่อยากติดคุกฉันไม่อยากติดคุกอะ
ข้อหาพยายามฆ่า สมรู้ร่วมคิด ยังไงพวกแกสองคนเนี่ย ก็หนีคุกไม่รอดอยู่แล้ว <laughs> พวกแกสองคนเนี่ย มันเหมาะสมกันจังเลยเนาะ เหมือนผีเน่ากับโลงผุ ฉันขอให้พวกแกมีความสุขนะอ้อ แล้วฉันขอให้คุกเนี่ย เป็นเรือนหอของพวกแกสองคนก็แล้วกัน
เดี๋ยวแอน แอน กลับมาก่อนอย่าเพิ่งไป
คุณแอน คุณแอนคะ
โถ่
ทำไงอะ
ไม่รู้
คุณแอน อุ้ย
อาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะคุณผู้หญิง
เป็นไงบ้างจ๊ะป้า มาทำงานที่บ้านฉันวันแรก
ดีกว่าตากแดดขายของเล่นเยอะเลยค่ะ ขอบคุณคุณผู้หญิงมากนะคะ ที่ให้ป้ามาทำงานเป็นแม่บ้านน่ะ
ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณป้ากับลูกที่ช่วยชีวิตฉันไว้ แค่นี้มันยังน้อยไปที่ฉันจะตอบแทนป้ากับลูกได้อะ
ฉันตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถแล้วนะคะคุณผู้หญิง
ขอบใจนะ เป็นผู้หญิงแท้ๆ อายุก็ยังน้อย แถมยังขับรถเก่งอีก แล้วยังรอบรู้เรื่องรถมากกว่าผู้ชายบางคนอีกด้วย
พ่อของหนูเคยเป็นคนขับแท็กซี่นะคะ หนูเลยไปเรียนรู้มา ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งหนูจะได้กลายเป็นคนขับรถเหมือนพ่อ ขอบคุณคุณผู้หญิงมากนะคะ ที่ให้งานและชีวิตใหม่ กับหนูแล้วก็แม่
ก็เธอกับแม่ช่วยชีวิตฉันไว้นี่ ถ้าไม่ได้เธอกับแม่ช่วยฉันไว้ ฉันก็คงไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ ขอบคุณมากๆนะคะป้า
คุณผู้หญิงทานอาหารเช้าเถอะค่ะ เดี๋ยวจะไปทำงานสายนะคะ
ค่ะ
ไม่สายแน่นอนค่ะ เดี๋ยวหนูจะซิ่งให้ถึงทันเวลาแน่นอนค่ะคุณผู้หญิง
จ้า <laughs> น่าทานจังเลยนะคะคุณป้า
จ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องมินนะคะ ดูละครของพวกเราจบไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ และคำถามท้ายคลิปนี้มินมีคำถามด้วยนะคะ มินอยากถามคนดูว่า มินใส่อะไรในกระเป๋าของพี่แอนคะ ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมที่สำคัญกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ